มนุษย์ทุกคนย่อมต้องเจอบททดสอบ บางด่านก็ผ่านไปได้ง่าย บางด่านก็หนักหนาเอาการ เช่นเดียวกับเรื่องของมูอาซ
บอสช่วยเซ็นตรงนี้ด้วยนะครับ
ได้มีแค่นี้ใช่ไหม อ่ะได้นะ ฮัลโหลสลามอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลาม เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับนาย
มีอะไรว่ามา
ก็ปลานิลที่เราส่งไปตะวันออกกลาง ตอนนี้เอาออกจากท่าเรือไม่ได้ครับ เพราะความไม่สงบทางการเมือง ขืนยืดไปหลายวันเนี่ย ปลาเราจะเน่าหมดนะครับนาย
เฮ้ยแล้วนี่มันเป็นแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย เอาไปฟรีซไว้ที่ไหนก่อนได้ไหม
ผมก็พอหาที่ลงได้นะครับ แต่เขาเรียกค่าจัดการตั้ง500,000นะครับ
500,000เลยเหรอ สงสัยคงต้องปล่อยให้ปลามันเน่าตายคาเรือนั่นแหละมั้งครับ
นี่แกคงไม่ได้ทอมาถึงที่นี่เพื่อตีหน้าเศร้าเล่าเรื่องแค่นี้ใช่ไหม
แบร์นี่รู้ใจผมตลอดเลยนะครับคือจริงๆแล้วผมก็รู้สึกละอายใจนะฮะเพราะว่านี่ถ้าผมไม่เดือดร้อนจริงๆนะครับผมคงไม่ เอ่ยปากขอแบร์ก่อนแล้วนะฮะเพราะปกติแล้วผมก็เป็นคนขี้เกรงใจนะฮะนี่แต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะไปขอความช่วยเหลือจากใคร
ตกลงจะยืมเท่าไหร่
มันจะดีเหรอครับแบร์
เท่าไหร่
แต่ก็มันเยอะอยู่นะครับ
สรุปแล้วเนี่ยไม่ยืมใช่ไหม
500,000ครับ500,000เท่านั้นแหละครับแบร์ นะครับแบร์นะ
แค่นั้นแหละ มัวแต่พูดชักแม่น้ำทั้งห้าอยู่ได้
แบร์นี่ใจดีจริงๆเลยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณแบร์มากนะแบร์นะที่ช่วยเหลือผมอะ
ใครก็ตามที่ช่วยเหลือพี่น้องยามที่เขาเดือดร้อนนะ พอถึงเวลาที่เขาเดือดร้อนเองเนี่ยอัลลอฮ์ก็จะทรงช่วยเหลือเขาเช่นกัน แบบมั่นใจอย่างนี้ล่ะ
ว่าแต่ แบร์จะคิดดอกเบี้ยเท่าไหร่ครับยังไงก็อย่าให้แพงนักนะแบร์เดี๋ยวผมจะไม่มีปัญญาจ่ายเอาอะ
นี่แบร์พูดถึงอัลลอฮ์ขนาดนี้เนี่ย แกยังคิดว่าแบร์เนี่ยจะทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงกริ้วเหรอ ระบบดอกเบี้ยเนี่ยมันไม่มีในอิสลามนะ ไม่ต้องห่วง แบร์ไม่คิดดอกเบี้ยกันเลยสักบาท
อัลฮัมดุลิลละห์ ผมนี่มาถูกที่จริงๆเลยนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆ
งั้นเดี๋ยวแบร์ขอตัวไปพิมพ์เอกสารการยืมก่อนนะ
แบร์ ไม่ต้องวุ่นวายอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ แบร์แค่เอาเอกสารเปล่าๆมาให้ผมเท่านั้นนะเดี๋ยวผมเซ็นแกลกเดียวเท่านั้นแหละเรียบร้อย
นี่แกจำไว้เลยนะ ไม่ว่าจะทำธุรกรรมการเงินอะไรก็ตาม อย่าไปเที่ยวเซ็นกระดาษเปล่ามั่วๆเด็ดขาด เพราะถ้าเกิดอีกฝ่ายเขาตุกติกแล้วมาเพิ่มข้อแม้อะไรต่อมีอะไรทีหลังเนี่ยแกจะซวยเอาเลยนะเว้ย
อ้าวก็ผมเชื่อใจแบร์นี่ครับ
เชื่อใจก็ไม่ได้ แกรู้ไหม การกู้ยืมเงินเกินกว่า 2,000 บาทขึ้นไปถ้าไม่มีหลักฐานเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้กู้ยืมเนี่ย จะไม่สามารถฟ้องร้องบังคับคดีได้ แม้แต่ในอิสลามก็บัญญัติให้ทำบันทึกเป็นหลักฐานในการทำสัญญาใดๆ ที่ทำแบบนี้ไม่ได้กลัวว่าแกจะเบี้ยวนะ แต่แบขี้ลืมถ้าวันหนึ่งอ่ะแกเอาเงินมาคืนแบและแบจำไม่ได้ แบก็จะคิดไปตลอดว่าแกยังติดตังแบอยู่ เรื่องมันจะวุ่นไปกันใหญ่นะ
งั้นถ้าเป็นแบบนี้เราต้องมีคนค้ำประกันไหมครับ
ถ้าได้อย่างนั้นก็ดี
งั้นเอาเป็นว่าเรื่องของคนค้ำประกันผมจะเป็นคนจัดการเองแล้วกันส่วนแบร์ก็เตรียมเอกสารอะไรให้พร้อมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ 10 โมงเราเจอกันโอเคไหมครับ
พรุ่งนี้ เอางั้นก็ได้นะ อินชาอัลลอฮ์เจอกันพรุ่งนี้
โอเคสลามอะลัยกุมครับ
นี่โมอาร์ต นายไม่ต้องห่วงนะเว้ยเพื่อน สถาปนิกอย่างเราอ่ะเดี๋ยวเป็นคนค้ำประกันให้นายเองก็ได้ สบายมาก
ได้ยินนายพูดแบบนี้เราค่อยสบายใจหน่อยขอบใจนายมากกว่าซัลมัน
การไปค้ำประกันให้คนอื่นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องสนุกนะครับ ถ้าลูกหนี้เกิดเบี้ยวขึ้นมา คนค้ำประกันต้องรับผิดชอบจ่ายแทนลูกหนี้ทั้งหมดเลยนะครับ
เราน่ะคบกันมาตั้งแต่อนุบาลแล้ว เราน่ะไว้ใจนาย เรารู้นายไม่เบี้ยวหรอก
ผมมาเห็นมาเยอะแล้วครับ ที่ไปค้ำประกันให้กับเพื่อนสนิทเนี่ย แล้วไงล่ะ สุดท้ายต้องใช้หนี้กันหัวโตเลยทีเดียว
นี่คุณมีปัญหาอะไรกับผมวะเนี่ย
ผมก็แค่ให้ข้อมูลนะครับ
ถ้าทนายไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรแล้วกันนะ เราจะได้จำไว้ ว่านายไม่สะดวก เราไปก่อนแล้วกัน
เฮ้ย เดี๋ยวดิวะ ใจเย็นดิ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้รายการพรุ่งนี้ เจอกันบ้านใบยาเลยปะ
ชัดไหม <laughs> เบยาครับนี่ซัลมานะคนที่จะมาค้ำประกันให้เราในวันนี้ครับ
อ่ะดีเลยอ่ะนี่สัญญากู้ยืมที่คุยกันไว้ดูเลย
อ๋ อ โอเคครับงั้นผมเซ็นตรงนี้เลยนะ
ไม่ได้อ่านก่อนมันมีรายละเอียดเยอะ
โอ้โห ไม่ต้องอ่านอะไรแล้วครับแหมผมรู้เบยาเป็นคนดีจิ๊บจิ๊บ
ไม่ได้ยังไงก็ต้องอ่านก่อนให้เพื่อนช่วยดูก็ได้
เออ มาอ่านก่อนดีกว่าวะ
เอางั้นเหรอ
อืม
โอเคอ่านก่อนก็ได้
ไม่มีปัญหาอะไรใช่ป่ะ
ก็ไม่น่ามีอะไรงั้นเอาเซ็นเลยแล้วกัน ตรงนี้เลยนะฮะ อ่ะเรียบร้อยครับเบยา ยังไงก็ขอบคุณเบยามากเลยนะครับนี่บุญคุณในครั้งนี้นี่ผมจะไม่ลืมเลยนะครับเบยานะ
ไม่ต้องเวอร์ยังไงก็รีบหามาคืนแล้วกัน
อัลฮัมดุลิลละห์ที่เรื่องนี้จบแบบ happy ending ทุกคนทุกฝ่ายดูจิตใจดีทุกสิ่งสวยงาม แต่อย่าลืมว่าบางทีความจริงก็โหดร้ายกว่าที่เราคิดไว้เยอะ
บอสช่วยเซ็นตรงนี้ด้วยนะครับ
ได้สิงั้นนี่ ออกไปแล้วก็ช่วยล็อกประตูด้วยนะ ฮัลโหลสลามอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลาม เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับนาย
แกนี่มีเรื่องใหญ่มาให้ฉันตลอดเลยนะอ่ะแล้วคราวนี้มีอะไรอีกล่ะ
ก็ปลานิลที่เราส่งไปตะวันออกกลางอ่ะ ตอนนี้เอาออกจากท่าเรือไม่ได้เพราะความไม่สงบทางการเมือง คืนยืดไปหลายวันเนี่ย ปลาจะเน่าหมดนะครับนาย เอาไงดีครับ
เฮ้ยแล้วนี่มันเป็นแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยแกก็ เอาไปฟรีซไว้ที่เดิมก่อนได้ไหม
แต่คราวนี้เขาเรียกตั้ง700,000เลยนะครับ
700,000 สงสัยผมคงต้องปล่อยให้ปลามันเน่าตายคาเรือนั่นแล้วมั้งครับ
นี่แกคงไม่ได้ถอมาถึงนี่เพื่อตีหน้าเศร้าเล่าเรื่องแค่นี้ใช่ไหม
แบร์ก็ คือ ผมอยากจะขอรบกวนยืมเงินแบร์สัก700,000หน่อยจะได้ไหมครับ
พูดก็พูดเถอะ ถ้าเงินไม่กี่หมื่นนะก็ยังพอจะให้ยืมได้ แต่นี่มันตั้ง700,000เลยนะเว้ย
แต่ผมไม่ได้มาขอยืมแบบเปล่าๆนะครับนี่แหละครับโฉนดที่ดิน3งานนี่ตีราคารวมๆแล้วก็ประมาณ 1.2 ล้านเลยนะครับผมกะว่าจะมาขอขายฝากกับแบร์ไว้ก่อน
มันจะดีเหรอมูอาส
แบร์ครับถือว่าช่วยน้องแล้วกันนะเราก็รู้จักกันมานาน นี่เห็นว่าเป็นแบร์หรอกนะถึงยอมมาขอขายฝากเนี่ย เอาไว้ผมได้เงินก้อนโตจากการส่งปลานั่นเมื่อไหร่ผมจะรีบมาไถ่คืนทันทีเลย นะแบร์นะ
แบงก์ก็เห็นว่าเราเป็นน้องหรอกนะ ถึงได้ยอมซื้อไว้ก่อนนะ ยังไงก็รีบมาไถ่คืนแล้วกัน
ได้สิครับไว้ผมได้เงินก้อนโตจากการส่งปลานั่นเมื่อไหร่ผมจะรีบมาไถ่คืนให้เร็วที่สุดเลยเพราะว่าโฉนดที่ดินแปลงเนี่ย มันเป็นมรดกของอายอเขา ว่าแต่มีเอกสารอะไรที่ผมต้องเซ็นตรงไหนไหมครับ ผมจะได้เซ็นให้มันถูกต้องทั้งสองฝ่ายเลยมา
มี อันเนี้ย แกก็แค่เซ็นลงในช่องขายฝากกับใบมอบอำนาจเท่านั้นแหละแต่ที่เหลือแบร์จัดการเอง
เออ นี่ไม่เห็นมีข้อตกลงอะไรเลยนี่ครับ
เฮ้ย นี่แบรนด์เนี่ยจะช่วยกันนะเว้ย โอเคแต่ถ้าไม่ไว้ใจกันก็ตามสบายไปช่วยคนอื่นก็ได้
แหมแบก็ ผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นซะหน่อย
หมายความว่ายังไง นี่ตั้งแต่เรารู้จักกันมาเนี่ยแบร์เคยโกงแกเหรอ
อ๋อโอเคเซ็นตรงนี้เลยใช่ไหมครับได้ครับผมเซ็นตรงนี้เลยนะโอเคเดี๋ยวแบร์ก็เซ็นตรงนี้เลยนะครับ
รู้แล้วนะเดี๋ยวรายละเอียดที่เหลือแบร์ไปจัดการเอง
เรื่องเหมือนจะ happy แต่ว่า
ส่งปลาคราวนี้นี่ดีจริงๆได้กำไรดีด้วยแต่ก็ดีจะได้รีบเอามาไถ่ที่คืนสักทีสลามอะลัยกุมครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับเบยา เบยาอยู่บ้านไหมครับ
We're sorry, the number you have reached is not in service.
แล้วทำไมไม่ติดเนี่ยฝากข้อความอย่างเดียวเลยสลามอะลัยกุมครับเบยา เบยาอยู่บ้านปะครับ เบยาครับ
เสียใจด้วยนะมูอาร์ต
สลามอะลัยกุมครับ
ที่ดินแปลงนั้นมันสวยจริงๆนี่หว่า
เบยาครับ เบยาอยู่บ้านไหม
คืนให้ก็โง่ดิ
สลามอะลัยกุมครับเบยา
เลยตามเลยก็แล้วกันนะ
อย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้สิครับ เรื่องมันไม่ได้ดราม่าขนาดนั้น
ก็เจ้าหนี้เขาไม่อยู่โทรไปก็ไม่รับ
ไม่ว่าเจ้าหนี้จะติดธุระหรือว่ามีเจตนาติดธุระเพื่อหวังฮุบที่ดินเป็นของตัวเอง
แล้วผมจะต้องทำไงต่อครับ
มีเงิน700,000อยู่ใช่ไหม ให้คุณนำเงินส่วนนี้ไปชำระที่สำนักงานวางทรัพย์กรมบังคับคดี เพื่อเป็นการยืนยันว่าคุณได้ไถ่ถอนตามสัญญาแล้ว ถ้าทำครบขั้นตอนแค่นี้ที่ดินก็จะกลับมาเป็นของคุณตามเดิม
Okay.
อ่ะเนี่ยโฉนดที่ดิน
คนเรานี่รู้หน้าไม่รู้ใจจริงๆ
จะขายคืนให้แกตั้งนานแล้วไม่เห็นติดต่อกลับมานี่หว่า
ผมตะโกนคอแทบแตก
ไม่ได้ยิน
มือถือก็โทรมา
ว่าแบตหมด
เอาละครับขอให้ครั้งนี้เป็นบทเรียนเรื่องเงินเงินทองทองอย่าไว้ใจใครจะทำอะไรต้องมีเอกสารเสมอนะครับ